ก่อนหน้านี้นะคะ หนูเป็นพนักงานตีขิมของโรงแรมดุสิตธานีค่ะ แล้วก็อีกหลายๆโรงแรมนะคะ แต่ว่าหนูเจอภาวะโควิด รอบแรกเลยอะค่ะ เป็นรอบแรก พอเขาสั่งปิดโรงแรมนะคะ แล้วก็หนูก็เลยต้องหยุดงานกระทันหันก็รอบแรกหนูก็ตกงานเลย หนูก็เลยเริ่มจากการที่หนูเจอปัญหาโควิด อยู่บ้านเฉยๆหนูก็ เปิดรับออเดอร์อาหารค่ะทำอาหารโพสต์ขายทางเฟซค่ะ ขายในกลุ่มอาหารของในจังหวัด แล้วก็หนูทำมาขายในเฟซส่วนตัว แล้วหนูก็ทำส่งอย่างเงี้ยค่ะทำส่ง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  แล้วหลังจากนั้น หนูก็ย้ายบ้านนะคะเมื่อก่อนบ้านหนูไม่ได้อยู่ติดถนนแบบนี้หนูก็หาบ้านใหม่ ย้ายบ้านปุ๊บ หนูก็ มาเปิดเป็นร้านข้าวแกงค่ะเพราะว่าเดิมทีตรงนี้ก็เป็นร้านข้าวแกง หนูก็เลยเปิดข้าวแกงพอเปิดข้าวแกงมันก็ใช้ทุนเยอะ หนูมีทุนไม่เยอะนะคะหนูก็ขายข้าวแกงไปก็มันขาดทุน หนูก็เลยหยุดขายข้าวแกง เสร็จแล้วหนูก็ทำเป็นร้านขนมจีนค่ะเป็นขนมจีนทะเลเดือดก็คือจะใส่เป็นพวกกุ้งหอยปูปลาตัวใหญ่ๆแต่มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ลูกค้าค่ะเพราะว่าลูกค้าไม่ได้ทานได้ทั้งวันนะคะหนูก็เลยหยุดไปอีกหนูก็เลยต้องปิดอีก ก็เลยพักไปหนูก็เลยกลับไปเปิดเป็นรับเป็นออเดอร์เหมือนเดิมโดยที่เราไม่มีหน้าร้านนะคะเปิดรับออเดอร์ขายไป จนกระทั่ง หนูมาคิดว่ายุคแบบนี้หนูต้องใช้ หนูเองก็ไม่มีเงินใช้เยอะ หนูว่าควรจะ ทำของขายหรือเป็นอาหารที่คนสามารถจับต้องได้อะค่ะคือต้องเป็นราคาที่ ราคาไม่แพงแล้วก็ ซื้อง่าย คือทุกๆคนทุกๆกลุ่มสามารถซื้อกินได้ค่ะ นักเรียนทานได้คนมีเงินน้อยได้ทานด้วย ที่แบบนี้ค่ะ หนูก็เลยทำเป็นร้านแซ่บปากก็25 บาท ค่ะ
ผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ หลังจากเราเปิด
ผลตอบรับดีค่ะเพราะว่าหนึ่งหนูใช้ ของสดมากหนูใช้ปูม้าเป็น แซลมอนสดๆหนูใช้แบบแซลมอนนอร์เวย์ค่ะเป็นตัวแล้วมาแล่ขายจานละ25 บาทหนูใช้กุ้งสดหอยนางรมสดๆของสดทุกอย่างค่ะข้าวโพดสดหนูมาต้มเองมะม่วงสดนะคะทุกอย่างสดหมดเลยค่ะ ก็คือหนูขายคุณภาพแต่ว่าเป็นราคา25 บาท
จุดเด่นของเมนูเนี้ย อะไรคือจุดเด่นจุดสำคัญที่สุด
จุดเด่นของเมนูเหรอคะ
ครับ
จุดเด่นหนูเน้นความสะอาดความสดของอาหารนะคะแล้วก็ทางร้านหนูไม่ใส่ผงชูรสค่ะ
ส่วนน้ำจิ้มน้ำราดนี่ เราคิดสูตรเองว่ายังไง
สูตรน้ำยำหนูเป็นคนคิดค้นทำขึ้นมาเองค่ะตั้งสูตรขึ้นมาเองค่ะ เริ่มจากการที่หนูลองทำแล้วก็ชิมดูก่อน เมื่อหนูชิมแล้วหนูว่ามันก็พอทานได้หนูก็ ลองทำให้เพื่อนทานแล้วก็หนูก็ทำขายค่ะ หนูก็ปรับสูตรมาเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งว่าได้เป็นสูตรที่ลูกค้าทานกันอยู่ปัจจุบันนะคะ
สุดท้ายอยากเชิญชวน ลูกค้ามาใช้บริการอย่างไรบ้าง
สุดท้ายหนูอยากให้ทุกคนนะคะ มีโอกาสผ่านมาทาง สายไทยนะคะ ที่จะไปทางอ่าวนางนะคะ ได้แวะมาทานมาลองนะคะ เมนู 25 บาท มีคุณภาพสดสะอาดอร่อย ของดีมีอยู่จริง ๆ ค่ะ
ประทับใจนะคะ เพราะว่าของน้องเขาคือเราเป็นคนรักสุขภาพนะคะ ก็คือหนึ่งไม่มีผงชูรสแล้วน้องก็เป็นกันเองแล้วก็รู้สึกว่าของเขาทุกอย่างคือมันมีคุณภาพค่ะของสด ไม่ว่าจะเป็นหอยหรืออะไรต่างๆ ก็คือของสดหมดเลย แล้วก็อีกอย่างคือเราก็อยากจะช่วยเพื่อนนะคะ เพราะว่าเขาก็แบบยุคโควิดนะคะคือลำบากกันทั้งนั้นเลยจากที่ว่าเขาทำงานโรงแรมอย่างเงี้ยสุดท้ายก็มาเปิดตรงเนี้ยเราต้องมีการมา support เพื่อนกันนะคะ ก็คือของอร่อยด้วยของดีก็อยากจะชวนเพื่อนๆพี่ๆนะคะ มาลองชิมแซ่บปากห้อยกันนะคะ ของนักจ๋าค่ะ คือของเขาอร่อยจริง ๆ ราคาไม่แพง ก็แนะนำเลยค่ะ ได้เลยค่ะ